สวัสดีค่ะ ตามต่อกันนะคะ อันนี้น้องจะเป็นสิวหัวปิดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าการกดของเราคือกดครั้งแรกนะคะ เวลาเรากดครั้งแรกพี่กุ้งจะไม่สามารถไล่ได้ละเอียดมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้องไม่ได้ใช้ตัวละลายหัวสิวมาก่อนนะคะ ผิวของการกดอาจจะกดได้ยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าหากนะคะ ผิวนี้พี่กุ้งบอกเลย ถ้าได้ใช้ละลายหัวสิวกับมาสก์สาหร่ายนะลูก ผิวมันจะเปิดกว่านี้และจะกดได้ง่ายกว่านี้นะลูกนะ อืม แต่สิ่งที่เราเฝ้าระวังที่สุดของการกดสิวของเรานะคะ คือเราจะไม่สร้างรอยให้กับลูกค้านะลูกนะ การกดของเราอาจจะกดสับหางนิดนึงนะคะ เพราะถ้าหากว่าเรากดทุกอนูรูขุมขนของน้องนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้องค่ะลูกรับไม่ได้แน่นอนนะคะ อันนี้พี่กุ้งเอาที่เป็นหัวเปิดๆตรงขาเอาไว้ก่อนนะลูกนะ อ่าทางนี้ก่อน ผิวแบบนี้นะลูก พี่กุ้งบอกเลยจำเป็นมากๆนะคะ ต้องใช้ละลายหัวสิวนะลูก ละลายหัวสิวจะช่วยเปิดหัวสิวทำให้หัวสิวของหนูหลวมแล้วก็กดได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตัวมาสก์สาหร่ายลดสิวจะทำให้ผิวที่แดง ผิวที่อักเสบยุบและแห้งลงได้ไวนะคะ ล้างสารเคมีครีมเก่า พอผิวของเราแข็งแรงเวลามากดลูกจะไม่ทิ้งรอยและไม่ อืม พุ่งเลยนะคะ จะไม่ทิ้งรอยนะคะ และการอักเสบก็จะลดน้อยลงมากๆ แต่ถ้าผิวเราไม่ดีผิวเราไม่แข็งแรงนะลูก เวลาการกดไปปุ๊บ ผิวจะถลอกเงยหน้านิดนึงนะลูกนะ ผิวจะถลอกแล้วก็เป็นแผลได้ง่าย แต่บางกรณีนะคะ ผิวแข็งแรงดี แต่หัวสิวจะหนืดหน่อย เพราะว่าผิวไม่ค่อยได้ ไม่ได้ใช้ครีมกลุ่มละลายหัวสิวนะคะ บางทีคือใช้กลุ่มละลายหัวสิวเยอะเกินไป ผิวก็จะแห้ง ก็จะกดได้ยาก มันก็จะมีหลายแบบหลายกรณีนะคะ แต่ไม่ว่าจะกรณีไหนนะคะ เราพี่กุ้งกดสิวก็สามารถกดได้ทุกกรณีนะคะ แต่จะได้มากได้น้อยนะคะ ลูกก็อยู่ที่ผิวกับสิวที่เป็นมานะคะ เหมือนที่พี่กุ้งบอกลูกพี่กุ้งเปิด อันนี้พี่กุ้งไล่กดเฉพาะหัวเปิดนะลูกนะ เม้มปากนิดนึงหน่อยลูก เพราะว่าถ้าเรากดทุกอนูรูขุมขนของน้องคือน้องไม่ไหวแน่นอนนะคะ อันนี้กล้าบอกว่าไม่ไหว คนดูอาจจะบอกว่า สนุกหรือว่า ด้วยความชอบ แต่คนโดนกดนะลูกเจ็บนะลูกนะ อันนี้พี่กุ้งพูดทุกคลิปเลย นะคะ แต่พี่กุ้งไม่ทิ้งลูกค้าของเรานะคะ เรามั่นใจว่าเราช่วยนะคะ ทุกคนได้ดีนะคะ แล้วก็จะช่วยทุกคนให้หายจากสิวได้นะคะ โดยลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวสามารถนะคะ ดูแลได้ตามสาขาของมาดามกิกกี้ได้ทุกสาขานะคะลูกนะ ที่พี่กุ้งกดสิวการันตีนะลูก อืม เดี๋ยวพี่จะเก็บใต้คางอีกนิดหน่อยนะคะ ตรงใต้คางอาจจะกดยากนิดนึงนะคะ จะไม่ได้ทำคลิปนะลูกนะ ก็เดี๋ยวให้ ทำคลิปพอแค่นี้ก่อน หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งไม่ลืมเลยเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตัวผักเอ็มไซพืชนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิว ช่วยฆ่าเชื้อสิวลดการอักเสบของผิว มาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยโรเวราเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิว ฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ ก่อนมาทำการกดสิวไม่ว่าจะเป็นหลังมากดสิว สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือสร้างผิวให้แข็งแรงนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะ แล้วตามต่ออีกฝั่งนู้นนะคะ